อันแน่ออนทัวร์ครับวันนี้อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนก็มาดูการเจาะท่อน้ำประปานะครับอันนี้ก็คือเป็นท่อประปาที่ผมจะให้เจาะ ลอดถนนไปยังบ้านผมนะครับซึ่ง อันนี้ก็เป็นบ้านหลังใหม่ของพี่สาวผมครับที่กำลังจะปลูกแล้วก็มีบ้านของน้องชายครับด้านหลังนะครับแล้วก็บ้านผมนู่นอยู่ในสุดเห็นไหมครับ พอดีวันนี้จะมาเปลี่ยนท่อครับปกติเป็นท่อนิ้วเดียวแล้วน้ำไม่แรงครับ ก็ได้รับความช่วยเหลือจาก องค์การบริหารส่วนตำบลจังหวัดหนองปักโลนะครับผมเลยอยากจะให้ดูวิธีการ เจาะท่อลอดใต้ถนนคอนกรีตนะครับอันนี้ก็เป็นถนนสาธารณะที่ อยู่ใน หมู่บ้านผมนะครับ ผมให้ดูคลิปวิดีโอการเจาะท่อน้ำประปานิดนึง นะครับ อันนี้ก็ เอาน้ำยัดเข้าไปแล้วก็เอาสายน้ำ ต่อเป็นท่อใต้น้ำครับ นี่ท่อประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ยากครับเวลาจะเจาะจาอะไรนี่ก็ยากมากเลยเห็นไหมครับต้องเอาท่อเล็กๆแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปนะครับแล้วก็แย่เข้าไปมันจะทะลุไปในใต้ ถนนคอนกรีตเลย ครับ ไม่ง่ายครับแล้วเหล็กก็ต้องเสียมให้เป็นแหลมๆครับเพื่อเจาะทะลุดินเข้าไปด้านล่างนะครับ
ท่อเข้าเลย ลงท่อเข้าเลย
อ๋อพอเราเจาะแล้วก็ท่อ ใส่เข้าไปนะครับเห็นไหมครับ ไม่ง่ายครับแต่ว่าก็ ถ้าผู้ที่มีความชำนาญหรือว่าทำบ่อยๆก็จะไม่ยากครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกเราทำเองเนี่ยไม่ได้ครับลำบากแน่ๆเลย ถนนนี้กว้างประมาณกี่เมตรนะฮะ4 เมตรเนาะโอ้เจาะ4 เมตรก็ถือว่าเอาการครับกว่าจะไปทะลุฝั่งนู้นเห็นไหมครับอันนี้คือเป็นใต้ท้องรถ อ๋อครับอันนี้ก็รอดแล้วเมื่อกี้เอาน้ำเจาะเข้าไปอันนี้เจาะหลายทีครับกว่าจะทะลุได้ก็ยังไม่ทะลุดีครับ ถ้าท่อยิ่งใหญ่น้ำก็จะยิ่งแรงครับในส่วนนี้ นะครับผมไปดูนี่ว่าเป็นยังไงมั่ง โอ้ยังไม่ได้ครับก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งครับอันนี้ยังไม่สุดเลยนะครับอันนี้ก็เหลืออยู่ อันนี้เป็นเหล็กที่ใช้แย่เข้าไปเห็นไหมครับยาวมากเลยกว่าจะรู้ท่อถนน ไปประมาณ1 เมตรครับต้องเจาะใหม่แล้วก็อัดแรงดันน้ำเข้าไปให้ข้างใต้เป็นโพรงครับ นะครับเพราะว่าปกติแล้วถ้าเทคอนกรีตไปแล้วเอาท่อวางพาดไม่ดีครับเพราะว่ารถจะเหยียบแตกแน่นอนเลย อันนี้ผมก็อยากให้ดูเป็นข้อมูลนะครับก็คนที่จะเจาะท่อก็ ให้ผู้มีความชำนาญหรือว่าอะไรทำดีกว่านะครับถ้าเป็นพวกเราทำลำบากครับแล้วก็ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่สะดวกในการ ทำงานประเภทนี้ครับผม นะ ยังอันนี้ก็คือยังต้องรอเจาะอยู่มันยังไม่สนิท ต่อครับอ๋อต่อท่อ
ต่อไปหรือเปล่าต้องเอาไม้รองนะรองหัวแป๊บนะ
เหลืออีกเมตรหนึ่ง ผมเดินไปดูฝั่งนู้นนะครับมันยังไม่ทะลุดีครับตรงนี้ ครับอันแน่ทัวร์ก็ถ่ายคลิปวิดีโอไปเรื่อยครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็ข้อมูลการเดินทางครับเพราะว่าสมาชิก YouTube ตอนนี้ก็มีทุกวันนะครับก็สมัครวันละคน2คน 2-3 วันคน 2-3 วัน2คนนะครับก็มี อันนี้ก็เป็นท่อนะครับอันนี้คือเดี๋ยวน้ำจะเนี่ยครับท่อจะโผล่มาช่วงนี้เมื่อกี้เขาใช้ ท่อเหล็กอะครับแย่ทางนู้นมาแล้วก็มาจะให้ทะลุนี้แล้วน้ำก็จะมาอันนี้คือเป็นแนวท่อน้ำของผมที่ผม เคยขอไปครั้งที่แล้วนะครับก็วิ่งไปบ้านผมเลย นะครับแต่ว่าเนี่ยน้ำยังไม่ทะลุเดี๋ยวคือตอนนี้เปลี่ยนท่อจากท่อ1 เมตรเป็นท่อประมาณเมตรครึ่ง 1-2 เมตรแต่เขาบอกผมว่าเมตรครึ่งก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ขอให้น้ำมันแรงใช้ได้ครับ ก็โอเคแล้วเดี๋ยวขอจะท่อแย่ท่อเข้ามาทะลุแล้วก็ ต่อยาวไปถึงบ้านนะครับคนที่ขอไว้บ้านพี่สาวผมครับด้านเนี้ย แล้วปลูกเลย อันนี้ทัวร์ปลูกไว้นานนะครับหลังสุดนู่นนะครับริมทุ่งนาเลยนะครับผมชอบอยู่ติดป่าติดเขาติดทุ่งนาประมาณนี้ครับก็ไม่ค่อยเจริญนะครับ บ้านผมแต่ว่าก็ชักเจริญแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวผมไปดูทางนู้นต่อดีกว่านะครับ โอ้ ครับอันนี้ก็เป็นทางเข้าหมู่บ้านครับ ใครจะมาหาผมนี่มาไม่ยากครับอยู่ที่หนองปักลงครับนครปฐม ใกล้ทะลุแล้ว <laughs> พี่สาวผมน้องชายครับ
เข้ามาเต็มแล้ว เขาไม่นอนก็อยู่ไปบนนั้นเต็ม
ครับปกติถ้ามาบ้านผมจะเห็นบ้านผมชัดเลยนี่ผมโดนบดบังมาด้วยบ้านของพี่สาวน้องชายครับไปนะครับหาผมไม่เจอครับงานนี้ <laughs> เราดูการเจาะท่อดีกว่าครับอันนี้เป็นภูมิปัญญาของคนมีความชำนาญใน เรื่องของการทำเนี่ยครับพวกน้ำบาดาลนะครับ
ไม่มีหรอกไม่มีใครทำให้หรอก
ครับผม
ไปนั่นเองอบตเขาก็อ้างว่าไม่ได้ทำไม่ได้ถนนไม่ให้ตัดก็ต้องเดินนู่นอ่ะ
ครับ ครับ ครับไม่เป็นไร
ตั้งแต่แสงอ่ะ
อ๋อครับจากดูไงเพราะว่ามันไม่ค่อยเป็นไง คือเจาะท่อนี่ไม่ได้ง่ายนะนารวม
นั่นน่ะสิไม่ใช่ง่ายมันต้องรู้
ใช่ง่ายเข้าใจครับ อันนี้ก็ต้องใช้ค้อนตอกอีกครับโอ้โหไม่ง่ายครับดูนะครับกว่าจะกระแทกเข้าไปดินเยอะมากเลย กว่าจะผ่านช่องดินไปช่อง
โอ้แล้วจะพอแล้วจะพอแล้วจะพอแล้วอีกน้อย
นี่ครับก็ผมก็มีอบตนะครับคอยช่วยเหลือครับอบตนรวมครับ นี่ครับคนพื้นที่ท่านครับ
แล้วแม่เขาเอาของตอกไปหน่อยนะน้อยเดียว
โอ้โหแล้วโอ้ยัง
นั่นน่าจะพอ
นี่ครับก็ทะลุแล้ว ทะลุแล้วพี่นะ อ๋อทะลุแล้ว ทะลุแล้วครับก็คือใช้ เนี่ยครับท่อ ต่ออีกหน่อยครับแล้วก็กระแทกกระแทกกระแทกเข้าไปให้ไปทะลุฝั่งนู้นนะครับอันนี้ก็คือลอดใต้ถนนเรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็นแนวเก่าหมดเลยอันนี้ก็เป็นอันแรกที่ผมขอไปก็จะเป็นแนวนะครับเป็นท่อเนี่ยประมาณนิ้วเดียวนะเห็นไหมครับอันนี้ผมชี้ดูอันนี้เป็นท่อเหล็กนิ้วเดียวที่ผมขอไปครั้งที่แล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของท่อบ้านอื่นๆครับที่เรียบตามถนนไปนะครับ ก็เป็นข้อมูลครับอันนี้ผมก็อยากให้เป็นคลิปความรู้สำหรับการลอดท่อทำท่อลอดใต้ถนนคอนกรีตนะครับคอนกรีตก็หนานะครับอันนี้ผมให้ดูพื้นคอนกรีตก่อนหนานะครับไม่ใช่ไม่หนา
เอามันไม่ได้ครับ
ทะลุฝั่งนู้นนะครับ นะครับถนนจะอยู่ช่วงประมาณ4 เมตร
ต้องยกประตู
ทะลุแล้วครับ
นั่นแค่นั้นแหละ เบาๆนะ
โอเคครับทะลุแล้วครับ ก็ถือว่าสำเร็จเสร็จไปแล้วสำหรับการลอด ทำท่อประปาลอดถนนคอนกรีต ในหมู่บ้าน ครับอันนี้ผมก็ใช้กล้องโทรศัพท์มือถ่ายอีกแล้วครับ ครับมาดูวิธีการทำไว้นะครับ แม่ทัว น้ำไม่อาบแต่เมื่อคืนนะครับอ๋อจบแล้วนะครับ
จบแล้วทะลุแล้ว
ครับโอเคเรียบร้อยขอบคุณครับ เสร็จแล้วแต่ท่อมันอยู่นี้ใช่ป่ะพี่ อ๋อท่อตรงนี้ อ๋อโอเคทะลุนะ แล้วนี้ก็คือมันต้องอะไรมามันต้อง ขึ้นมานี้ป่ะหรือว่ามันต้องขุดตรงนี้ป่ะพี่
ต่อไปมีการทบไหม
ฮะ น่าจะมีเพราะทางก็ไม่แน่
ถ้ามีการทบมันต้องใส่ ออกขึ้นอะไรอย่างนี้
แล้วถมไหมนะถ้าถามไม่ถมนะ
คงถมอ่ะ
ที่จริงเราต่อขึ้นมาดีกว่า
ต่อขึ้นมา
เออต่อขึ้นมา
พอต่อไปไม่แน่มันจะทบมา
ได้โอเค
เราไม่ต้องเอาข้องอขึ้นมาเลยลำบาก
ได้ครับพี่เอาข้องอขึ้นมาทีเดียวเลยได้เพราะอีกหน่อยถนนต้องถมเพราะว่าเดี๋ยวมันน้ำ
ลง
อาจจะเทป
หนึ่ง
โอเค
สอง สามก็สี่ตัว
ไม่ต้องลง
ฮะ
ไม่ต้องลง
ไม่ลงไงอ่ะ
เพราะต่อไปจะเขาท่มทางเนี่ย
ถมทาง
ทางไม่เขาเสร็จ
ไม่
เพราะทางนี้เป็น
ก็ถูกแล้วให้มันเป็นทางไงเข้าใจไหมถ้าเราจะพอจะใช้ข้องอกี่ตัวสองตัว
ต้องตัวงอขึ้นแล้วงอไปนี่เลย
แล้ว
นะครับอันนี้
แล้วที่ก็
ช่างก็คุยกันอยู่ผมก็เนี่ยครับเข้าไปแจมด้วยครับก็ประมาณนี้อันแน่ทัวร์ครับเป็นข้อมูลนะครับอันนี้ไม่ใช่กินเที่ยวนอนออนไลน์ครับเป็นข้อมูลการ
ไปตามนี้เลย
ให้เขาเอามา
ดูวิธีการนำท่อลอดใต้ถนนของเจ้าที่ของทาง
สวยนี่ มันไม่ชาครับมันไม่ชา
ท้องถิ่นตำบลนะครับ
เอาข้องมานี่นะสบาย
มานะครับอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์นี่ก็คือเสร็จแล้วครับรอนิดหน่อยครับตอนนี้ก็ไม่ยากแล้วคือต่อข้องออันนี้ก็คือเดี๋ยว
ตายก็รู้อ่ะ
ทุกคนเป็นอยู่แล้วครับเอาแค่ลอดท่อก็โอเคเรียบร้อย
มันนิดเดียวเอง
ตอนนั้นอ่ะมันสวยยังไงถนนเขาไม่ถมถึงรูปแล้วถึงมันมากระทบนี้
แล้วใต้ประตูน้ำเลยว่ะ
อันนี้ก็น้องชายครับอันนี้ก็ รองนายกการ
น้ำใส่
ส่วนตำบลของหนองปากลง
หรือว่าใส่ดีกว่าเพราะเนี้ยมันไหลหลังสามปีหลัง
ประมาณเนี่ย4 หลัง ครับ
เครื่องประตูน้ำตัว
เออแบบตัวปิดเลย
ดีดีครับขอบคุณมากเลย
งานดีเลย
โอเคเยี่ยมเลยครับ
มาเลยมาเลยมาเลย
ประตูน้ำตัว
โอเคโอเค
ขออภัยในความไม่สะดวกเลย
โอเคครับกินเที่ยวนอนออนไลน์กับมาแน่ทัวร์ครับอย่าว่าคลิปนี้ครับผมถ่ายเป็นคลิปที่บ้านให้ดูครับก็ดูเป็นข้อมูลนะครับ
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ ต่อไปชาวบ้านไม่ได้ใช้น้ำแรง
มาแล้วครับ